คลิปนี้เราจะมาทดลองกันดูนะครับว่าเคสแร็คเนี่ย หนึ่ง ยู สี่ร้อย นะครับ รุ่น หนึ่ง ยู สี่ร้อย นะครับ หนึ่ง ยู ก็คือหนึ่ง unit นะฮะ เตี้ยๆนะครับ เตี้ยๆนะครับ หนึ่ง ยู สี่ร้อย นะครับ อ่า จะมาทดลองเกี่ยวกับการใส่การ์ดแปลงตัวนี้นะครับ ไออะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ X สี่ X แปด X สิบหก อ่า ทู เอ็ม ดอท ทู Gen สาม นะครับว่าใส่ไปแล้วเนี่ยใส่บอร์ดใส่การ์ดแปลงเนี่ยเสียบไปแล้วเนี่ยจะปิดฝาได้หรือเปล่านะฮะนี่นะครับ แต่ดูทรงแล้วไม่น่าจะได้นะครับ นี่ลองตั้งฉากดูนะฮะนี่นะน่าจะไม่ได้นะน่าจะไม่ได้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ มาดูกันครับอ่ะเบาๆหน่อยนะแล้วมือเดียวด้วยนะครับ ก็จะลำบากนิดหน่อยนะครับ ป้าบเขาให้ ซ้ายเข้า ฝา ฝาด้านข้างไม่เข้านะฮะ แป๊บหนึ่งนะอ่ะปึ๊บ นี่นะครับ หลังโก่งนะ หลังโก่งนะครับ และดูด้านในครับ มองไม่เห็นนะ แต่ว่าสายตานี่นะครับ นี่นะฮะติดนะครับ ปิดฝาไม่ได้นะครับ ปิดฝาไม่ได้นะฮะ ก็คือไม่สามารถใช้ X สี่ X แปด X สิบหก ร่วมกับเคสแร็ค หนึ่ง ยู สี่ร้อย ได้นะครับ ปิดฝาไม่ได้นะครับ แต่ว่าแต่ถ้าเปิดฝาเปลือยๆแล้วใช้งานได้นะฮะ ถ้าถ้าไม่ซีเรียสเรื่องฝานะครับ เปิดฝาใช้งานได้นะครับ อ่ะโอเค สรุปไม่ได้นะครับสำหรับ X สี่ X แปด X สิบหก อ่า ทู เอ็ม ดอท ทู Gen สาม นะครับ ของอ่าการ์ดแปลงตัวนี้นะครับผมกับเคสแร็ค หนึ่ง ยู สี่ร้อย ครับ